ตอนนี้นะคะ อิพิเซบูบูนะคะ มันเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผมก็เลยทำการตัดนะคะ ตัดเป็นข้อแบบนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการขยายพันธุ์กันนะคะ ค่อนข้างยืดยาวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการตัดขยายพันธุ์กันนะคะ อิพิเซบูบูค่ะ ง่ายๆเลย เนี่ยค่ะ ข้อแบบนี้ ตัดเลยค่ะ ชึบนะคะ ตัดประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วมันก็จะได้ข้อแบบนี้ เราจะไปทำการขยายพันธุ์กัน ลักษณะโครงสร้างคือนี่ค่ะ ตา ตาต้นมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เล็กๆ ตรงนี้ค่ะ นี่นะ เราก็ตัดเป็นข้อๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตัดเป็นข้อๆแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเอาไปปักชำ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเป็นต้นนะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นแบบยอดที่ใหญ่มากใช่ไหมคะ เดี๋ยวตัวเนี้ยป้อมก็จะตัดนะคะ ประมาณสักช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะเอาแช่น้ำไว้นะคะ ให้มันมีรากติดแบบนี้ค่ะ แล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่ายอดมันค่อนข้างใหญ่ ถ้าเกิดว่าเราเอ่อตัดไม่เป็นเนี่ย มันอาจจะช็อกได้นะคะ นี่นะคะ ตัวที่ตัดแล้วนะคะ ก็จะเอาแช่น้ำไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างยอดนี้นะคะ ก็คือเอาออกมาแล้ว นี่นะคะ แล้วก็จับแช่น้ำไว้ก่อนเลยค่ะ นี่นะ จับแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปปลูกกันค่ะ เราจะเลือกตัวนี้นะคะ รากตัวนี้เอาไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปถึงยอด แล้วก็ตัวนี้เอาไว้ด้วยนะคะ มันจะมีสองรากด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ต้องจะตัดตรงนี้เลย ตัดตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตัดตัวนี้ค่ะ ชึบ ตัวนี้ตัดไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆแซะรากออกมานะคะ แล้วก็ไปแช่น้ำเอาไว้ก่อนเลยค่ะ วิธีการปลูกนะคะ ก็ง่ายๆเลย เราก็หยิบท่อนนะคะ ท่อนที่มัน เอ่อ เป็นแบบนี้ค่ะ เอามาเรียงๆกันนะคะ ก็จะใส่ไปสักประมาณ สี่ห้า ข้อค่ะ สี่ห้า ข้อก็ใส่เข้าไปเลยจัดเรียงแบบสวยๆนะคะ อ่า ประมาณนี้นี่นะคะ นี่ค่ะ จัดเป็นช่อๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้วัสดุชำก็คือมะพร้าวสับชิ้นเล็กนะคะ มะพร้าวสับชิ้นเล็กแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ทำการ เอ่อ นี่ค่ะ แช่น้ำล้างน้ำอะไรให้มันเรียบร้อยนะคะ เผื่อใครกังวลใจ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นมะพร้าวสับเก่าก็ไม่ต้องแช่ไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องแช่น้ำก็ได้นะคะ สามารถชำได้เลยนะ ก็ใส่วัสดุปลูกประมาณครึ่งนึงนะคะ แล้วก็วางครึ่งนึงเลยนะคะ แล้วก็วางกอ วางลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เติมวัสดุปลูกลงไปเลย ตัวนี้เราจะ ดันๆให้มันแน่นๆด้วยนะคะ ขอบๆเพื่อไม่ให้ต้นมันโยกนะ นี่นะคะ ใช้มะพร้าวสับล้วนก็ได้ค่ะ ในการที่เราจะชำให้ตัวต้นมันติดนะคะ รากมันออกข้อมันแตกออกมานะคะ นี่นะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูการรดน้ำแบบไหนนะคะ แล้วก็วางแบบไหนนะ ต้นมันจะได้แบบออกตาได้เร็วนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำการปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาไว้ในตู้อบนะคะ ตู้อบแบบนี้นะ ก็จะช่วยทำให้เขารากงอกได้ไว แล้วก็ติดรากได้ไวนะคะ เราต้องรอประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวเขาจะเข้าที่เข้าทาง ตาไม้ก็จะแตกออกมา แล้วก็รากก็จะเดินดี แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนวัสดุปลูกอีกทีนะคะ นี่ก็เป็นวิธีขยายพันธุ์ตระกูลอิพินะคะ ตัวนี้จะเป็นอิพิเซบูบูค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ